4 ไร่ พลเอกครับทำไมต้องทำอย่างนั้น
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมา รีวิวโรงแรมนะคะ
อืม
โรงแรมสวยมากเลยนะครับทุกคน
อืม
มาดูกันมาดูเต็นท์นะครับ ดูเต็นท์มา มาดูเต็นท์เลยนะคะ นี่ ครับอันนี้คือเต็นท์ของเราครับอันนี้คือเต็นท์ของเรา นี่ครับทุกคนเต็นท์ของเราเลยนะครับ ดกด้วยนี่ดก จุ๊บจุ๊บ แต่เราไม่ได้จะเลือกที่จะนอนนี้ครับนี่ไม่ใช่ของเรานะครับดงเกา
ฮะ
ดงเกา
น่ะของเขาเหรอ ครับสิ
อันนี้ของเรานะอันนี้คือเต็นท์ของเราอันนี้ของเรา อันนี้เลยครับเต็นท์ของเราเลย
อืม
เต็นท์ของเราเลยนะครับนี้ ถ้าจะก่อกองไฟก็มาก่อกองไฟตรงนี้ครับ
ครับ
นี่อันนี้คือที่ของกองไฟครับ เนี่ยก็จะนุ่มมากเลยนะคะ
ครับ
นี่เห็นไหม ก็อาศัยอยู่ได้เลย เข้ามาได้ นะสบายเลย
นี่ครับ จะดงกันมาด้วย
พอมาถึงนี่สบายเลย
ครับ
สบายเลย สบายเลยนะสบายเรื่อยเลยสบายนุ่มมากเลยนะคะทุกคน นุ่มมากเลยค่ะแต่ที่มันแคบครับ
ครับ
ไปเก็บ แต่ส่วนห้องนอนของเราก็จะอยู่นี้ครับคิดว่าเราอยู่ไม่ได้หรอกตรงนี้ครับจะอยู่ได้ไงครับนี่นะคือห้องของเราครับห้องที่5ครับ
เขาจะมีคนกินข้าวกัน เพชรเอกต้องห้ามเสียงดังนะครับ
ใช่ ครับ
เขาสั่งอาหารกินได้ด้วยนะ
ครับแต่ว่าพวกเราแปลกห้องดีของปวดมากกว่าครับ ทำไมเราไม่ไปขึ้นไปนอนข้างบนอันนั้นนะครับหรือว่าอันนี้หรือครับหรือว่าอันนู้นนะครับ
<laughs>
ข้างนู้นน่ะ
นอนไหนก็ได้ลูกเราก็นอนห้องนี้ เดี๋ยวพลเอกเข้าไปทำที่บ้านพลเอกที่สวนพลเอกโอเค
โอ้ตอนกลางคืนนี้สบายเลยนะครับตอนกลางคืนนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับมืดเลยนะครับตอนกลางคืนก็ออกมาได้นะครับไม่ต้องเกี่ยวกับมืดเลยครับเพราะที่จริงเขาทำไว้แล้วไฟหรือครับทุกคนเห็นไฟไหมมาดูไฟพามาดู
ครับ ครับ
ทุกคนพา ทุกคนมาดูไฟใกล้ๆยังไงครับไฟ
อืมเดี๋ยวคือตอนกลางคืนค่อยดูโอเค
หลอดไฟ โอเค
ตอนนี้มันยังไม่มืด
ใช่ ที่รดน้ำต้นไม้มีอะไร
ต้องเอาไว้
อืม
ไว้มีแต่ฝุ่น
อืมบ๊ายบายกัน
ฮะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับยุงกัดหมดแล้วนี่